เถอะ
บ้าประธานเบ้ไปแล้ว
อ่า
เป็นไงบ้างหลังจากที่แบบได้ลอง
รู้สึกเหมือนกัน แต่เป็นน้ำแดงดีกว่าเยอะ
โอเคครับงั้นปิดคลิปเลย
รู้สึกรู้สึกว่าเรียนเล่นน้ำแดงมัน
เฮ้ยมั่นใจดิมั่นใจ
มันช่ำกว่าเออมัน
มั่นใจมั่นใจ
เฮ้ยเล่นน้ำแดงช่ำกว่า
คุณต้องมั่นใจในสิ่งที่คุณทำนะ
มา stand up เดี๋ยวเรื่องการล็อกเต้นะครับผม
เจอกัน ไลฟ์ห้าครับผมที่เริ่มก่อนนะ
ถูกต้อง
โอเคเริ่มมาจั่วครับผม อ่าจากนั้นทำยังไงเหรออ๋อจะบอกให้ทำยังไงทิ้งหนึ่งไป และ ride เป็นเจเจจากนั้นคอชิยะนี่จากนั้นเทคชิยะทำงานลงสนามช่อง rear guard จากมือบ้านหนึ่งแล้วเปิด top ปึ๊บเข้าไปคอลงช่อง rear guard ปึ๊บไปนี้แล้วผ่าน turn ไม่อยากวางข้างหน้าเดี๋ยวมึงเล่นข้างกู
ให้แต่เช็คพันมาครับผมจั่ว อืม
เดี๋ยวก็ขอแบบเออเจอ trigger เข้าอะไรเงี้ย
ทิ้งแคปเปอร์
ไม่ไม่เชื่อ
ไลท์เทคเริ่มหลังตัวหนึ่ง
อ่านชื่อไม่ถูกมึงก็โดนทัวร์ลงหรอก ไม่งั้นต้องพูดแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว
วันหนึ่งจะกัดสองใบเทคของแวนแล้วก็ทิ้งออเดอร์หนึ่งใบนี่ ดูมรณะ ทำไงดีเอิงเลยไหมแต่ทันตีแวน
เข้ามา
เปิดเช็คคีย์ออแวน
เก่งจริงๆเอมิเนีย คิติคอลทิกเกอร์
ผ่านเธอเลย
เริ่มที่จั่วจากนั้นเทค powerful ไล่เข้าไป พีซเอลทีนนั่นนั่นแน่
ทำไมโกงจัง
ธรรมดา อ่าจากนั้นทำยังไงต่อเหรออ่าทำอย่างนี้ไงล่ะ
อ๋อ
เดินหน้าไปจากนั้นคอไอรีนน้องหนมปัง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 
เอาไปทำอะไรเจอฟอก้า
จากนั้นคอไปนี้ปังซิกเน่ เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่
ซิกมาบอย
เสียงสิบห้าร้อยห้าร้อยร้อยร้อย หยอกหยอกหยอก
ทำไมมึงมันออกมาอย่างนี้
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง
เนี่ยสายเดินไปสิบใบ
ย้อนย้อนก่อนแต่มีนะต้องใช้
เปอร์เซ็นต์ในการเจอแม่งคือ ยี่สิบส่วนหนึ่งร้อย
เอายังไงดี
มันเหนียวอ่ะ
เอายังไงดีอ่ะอันนี้เลย
เออ
อืมอ่ะไปนี้ไปไหนดีไปไหนดีวะไม่รู้จะคอไปไหนดีอ่ะไปนี้ไป ซิกเน่คอสนามจากนั้นทำการคอ เซซิเลียเทคเซซิเลียทำงานเขาจะบ้านหนึ่ง มีการ์ด rear guard สามใบและจวนหนึ่งป๊าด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 โถงามแท้ใจตะลึง สลับเข้าไปปึ๊บนี่เป็นไงไม่ต้องขอบคุณ
จะขอบคุณทำไมวะโดนเซฟ
เอาละโทษ ยังไงดีแปะทิ้งเลย
เอ้ย
รู้สึกว่ามันตีเบาไปไม่ชอบเฮ้ยทำไมพูดจาสามหาว อืม อ่ะค่าตี
อะไร
สิบเจ็ดใส่แวนเทคสองท็อปเด็กฟ้าเข้าไปแปะล่างเฮ้ยแปะล่างดีไหม
ยี่สิบสาม
อืม
ยี่สิบสามเท่านั้น ว่ามา
อ๋อ
ก็ขี้หักในนี้เนี่ย
อืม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  แปะล่างดีไหมแปะล่างดีไหม แปะล่าง โอเค จากนั้นไปนี้ตี
เท่าไหร่
สิบแปดใส่แวนเทคไปนี้เมื่ออ่าตีก่อนตีก่อน
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามจากนั้นเทคไปนี้เมื่อจบการต่อสู้แวนการ์ดมีเทค powerful stand แล้วก็ถ้าเกิด เอาการ์ดหนึ่งใบใน soul ทิ้ง แล้วก็สิบสองใส่ van เมื่อโจมตีปัดสองพัน
ไม่มองกัน
ได้เช็ค critical trigger ออ van
ออนธนาบุกมือ เอื้อซอกา
ผ่าน turn
แตนจั่ว
แล้วจะตกใจ
อืม ทิ้งมาหน้าหัว
นะฮะ
ไล่เอา ความโศกเศร้าความหวังและการปฏิเสธขึ้นมือ
อ่าไอ้หนุ่มสองเก้าอ่ะ
คอเฮเลน่าโมสาม
แบบว่ามา เย้ย ของดีทั้งนั้นเลย
ไม่มีออเดอร์เลยสักใบ
ใช่
ไม่เป็นไร อืมเข้ามา
อ่าฮะ
หาออเดอร์ลงดอก อืม ออเดอร์จะลงดอกบ่
ยากจังเลยยากคิดนะ
นั่นสิ อืม
ไม่เอา เงี้ยว
เอาอะไรลงดอกดีวะ
จะไปรู้ไหมอ่ะ
อืม นี่กันนี่ ซอก้าจับหน้า อืมตัดให้หน่อยของอร่อย เอามาลง เฮเลน่าตีแหวนหนึ่งหมื่น
ไม่ป้องกัน damage check เช็คคือโอ้
หนึ่งหมื่นใส่แหวน
หนึ่งหมื่นไซแวนเหรอ ยี่สิบห้า over เข้า
ตอนหน้าหมื่นหาเถอะ
เฮ้ยเขาไม่เอาไว้ข้างหน้าด้วยเขากลัว
แน่นอน
Stand and draw เฮ้ยทำเป็นเล่นไป ไม่มีการ์ดใน soul ทำการ ไร Coming Beauty มีเนียปั๊บปั๊บเข้าไป จากนั้นก็ คอชิยะเทคชิยะทำงานลงสนามช่อง rear guard บ้านหนึ่ง เปิดข้างบนปั๊บ เลือกว่าจะทิ้งหรือจะ call ยังไงก็ต้อง call แทนปั้งเข้าไป ก็ยังดีอ่ะตีตีห้าพันดีกว่าตีนั่นแหละ ทำยังไงดีทำไงต่อไปดี ทำอะไรไม่ได้อ๋อ counter blast หนึ่ง
แม่บอก
บรรยากาศ คิดเลยไม่ออกกดเทคบรรยากาศเลยปัดห้าพัน
โกงจัด
จากนั้นตี สิบเจ็ดใส่ van เทคเมื่อตีเปิด top deck อ่าแปะบน เราจะรู้สินะว่ามันเจอยังไงอ่ะ
อืมสองสามมันปล่อย
เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวผิดสูตรเดี๋ยวผิดสูตรไม่ถูกหลักอนามัย ตีสิบแปดใส่ van แล้วก็ text counter blast หนึ่งใบ เป็น text powerful จิ้มหนึ่งตัวปัดห้าพัน จิ้มไปนี้
อือฮึ
จะกลายเป็นยี่สิบสาม
สามหมื่น
แล้วก็เทคไปนี้ไปเทคไปนี้
แต่
stand แล้วก็ตี สิบแปดยี่สิบสาม
เพอร์เฟกต์ทิ้งซอก้า
ได้เช็ค
โอเวอร์
คีออข้าง
มา
Second check ไม่มีอะไร
อืมตอนนี้
จากนั้นกด text จากนั้น text ทำงาน ทิ้งมือหนึ่งใบ อืม อ่าทิ้งทิ้งไว้นี้
อือฮึ
แล้วก็ stand rear guard อืมจากนั้นตีอีกรอบ เทคนี้ทำงาน เมื่อตีปัดห้าพัน ปึ๊บ แล้วก็เมื่อตีใบนี้เมื่อตีเกตอ่าตีไม่ได้โอเค มันต้องเป็นเกตสาม
เพอร์เฟกต์ทิ้งร่างทอง
โอเคผ่าน turn
แดนจั่ว
อย่างน้อยเราก็ทำเขามือโล่งได้ในความภูมิใจสิ่งเกิดมนุษยชาติ
อืม
และบ้านเมือง
อืม ทีพีจี
เฮ้ยทิ้งพีจีเลยเหรอ
ไลโซกะ
เฮียพี่แม่งเก่งจากไหนเนี่ย
เอามาขึ้น
โอ้ยมาแล้ววะ
อืมฮึ
ต้องทำแล้วสักอย่างหนึ่ง
อืม ถ้าชุบอ่ะ ชุบดอกคืนได้ระดับหนึ่งห้า ถึงโซกะภาษาเวทใบนี้ ภาษาจากดอกใบนี้ ใบนี้เคาน์เตอร์บ้านหนึ่ง ใบนี้เคาน์เตอร์บ้านหนึ่ง ที่สามตัวบวกหมื่นเคาน์เตอร์บวกหมื่น
เพอร์โซนาเทียม
ใช่ แล้วก็ใบนี้เอาออเดอร์ขึ้นมือการทองขึ้นมือ ลงดอก บ๊ายบาย อือฮึ เคาน์เตอร์บ้านหนึ่งใบของโซก้า
อืม
เอาพีจีมา แล้วก็เทคมาเคาน์เตอร์บ้านหนึ่ง
อือฮึ
เทคของมาเอาพีจีขึ้นมือ
อ่าฮะ
เริ่มมาบวกห้าพัน
อ่าฮะ
โกงไหม
มันก็เฉย
อืมโซก้าน้ำแดงอร่อยกว่าเยอะยี่สิบสามใส่แบบ
ๆยี่สิบสามใส่แวนเนาะเข้ามาเลย
ใช่ ไม่มี โอเวอร์
กู
ร้อยล้านให้เฮเลนา จัดให้
ไล อ่าฮะ
อ่ะอันนี้ จั่วการ์ดหนึ่งใบจากโอเวอร์จั่วการ์ดหนึ่งใบจากดอจากหน้าบวกหมื่นฟื้นฟูหนึ่งดาเมจ
อือฮึ
ฟื้นใบนี้
อ่าฮะ
แล้วก็คิดเข้าคีย์ให้แวนการ์ด
อ่าฮะ
อืม
สองได้พี่สอง damage
ใช่
ได้เช็คอืมเอมิเนีย heal trigger ด้วยเป็นไงเฟี้ยว heal หนึ่ง damage ครับ แล้วก็เป็นการ ยืนหนึ่งหมื่นยืนสองหมื่นสาม
ตี
เท่าไหร่
สิบห้าสามสิบห้าใส่แวน
สามสิบห้าอ่าสามสิบแปด
ร้อยล้านใส่แวน
ร้อยล้านใส่แวนเหรออืม
อือฮึ
พี จี เลยเนาะ
อือฮึ เถอะ
อ่า มาแล้วโอเค อ่าของพี่ Stand and Draw อุ้ย ของจริงไม่ติงนาง
สาม
Persona ไร
สามใบนี้
แล้วจั่วหนึ่ง อืม โอเค คิดอะไรไม่ออกทำยังไงอืมคิดอะไรไม่ออกอ่ะเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง แวนการ์ดปัดหมื่น
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่อะไรก็ได้ที่ไม่ยุ่งกับหมา
เฮ้ยปัดบาร์กับห้าพัน โอ้ยคิดว่าพี่จะยุ่งกับหมาเหรอ
ขออย่างเดียวอย่าห้ามยุ่ง
นั่นเหรอไหนๆก็พูดแล้ว
เฮ้ย
ไม่เอาตีแวน
อะไร
เอ่อ สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดใส่แวน
ปล่อย คีพลังแวน
อ๋อสอง top deck ป้าบเข้าไปแตะล่าง
ยืนยี่สิบสาม
อืมทำได้ดีนี่ แล้วก็ข้างนี้ตีเทคใบนี้เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งใบโยนเพื่อนให้ห้าพัน เทคใบนี้ตีเกรดสามสูงกว่าปัดห้าพัน ไป ตีแวนการ์ดมีเกรดสามสูงกว่าใช่ปัดห้าพันจะกลายเป็นหมื่นสองหมื่นสามหมื่น สามหมื่นแปด
ปล่อย ฮิวพลังแวน
โอ้
ยืนสามสาม
โอ้เก่งเกินพี่ชายลุกขึ้นมาแล้วตีซ้ำ ตีเข้าไปสิบแปด ยี่สิบสามสามสิบสาม
เพอร์เฟกต์อะ ทิ้ง อืมทิ้งไปทิ้งออเดอร์
โอเคได้เช็ค second check ไม่มี trigger โอ้ Jesus แต่นั้นเทคไม่ได้นี่หว่าลืมเอาออก oh no
จบเทิร์น
ไม่มีการเอาออก โอเคผ่าน turn
เชี่ยตกดุเกิน
เฮียตกดุเกินไม่มีการเอาออก
แตนจั่ว เชี่ยไปต่อไปก็เป็นทิก พัฒนาอะไร
อือฮึ
การหนึ่งใบ อย่างนี้มัน
ต้องมีแรงเจจริงๆนะ
อืม ซี บี หนึ่ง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  มันไม่มีมันไม่มีกี่ใบ
ยี่สิบใบ
อะไรดี
สี่ใบ
สี่ใบอ่ะ
ทำไมต้องอยากรู้วะ
พี จี ไปหนึ่งเขาหนึ่งเอาชุด พี จี
ถ้าอาจจะกลัว
สารเวท สองการล่างทอง
อือฮึ
กับในดอก ขอเป็น ตกเศร้าแล้วก็สิ้นหวัง
อือฮึ
สองการล่างทอง ทิ้ง อืมไอพีแทนความวุ่นวาย
สุดท้ายก็ใส่เข้ามา
อันนี้คือตะวันหนึ่งใบ
อ่าฮะ
ลงดอก แบบบวกหนึ่งได้บายบายแถวหน้าบวกอีกแถวจิ้มสามตัวบวกหมื่นแถวหน้าบวกสองหมื่น
อือฮึ
คิวหมาบ้านหนึ่ง เอาพีจีขึ้นมา
อือฮึ
แวนตีสามสามสามใด
สามสามสามร้อย
ใช่
อืม พี จีไปเลย
เอาใช่มาเมื่อกี้ดึงขึ้นบวกครับ First check พี จี นั่นเช็คคีย์ออมา
โอ้เก่งจัด
Third check ไม่มี
อือฮึ
ตีแวน
เท่าไหร่
สามหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นห้าใส่แวนสองขีด
สี่หมื่นห้า
ใช่
อ่าสี่หมื่นสามและ intercept สี่หมื่นแปด อะไรอ่ะ
อืมฮึ งั้นเหรอ หนึ่งสองสามหมื่นพันห้า
อ่าปล่อย
ครับ
Stand and draw โอ้ my god ตก อืม
ไอพิษแห่งความวุ่นวาย
ค่อนข้างสวยแฮะ
<laughs>
สิบแปดใส่แวน จริงๆอ่ะ
จริงทิ้งออเดอร์เอ้ยไม่ทิ้งอันนี้
หัว
ทิ้งอุ่นในราคาเขาหน่อย
อืม
ว่ามา
ได้เช็คเช็คคันเช็คไม่มี เริ่มสวยแล้ว
แตน
แผนเสียของเพอร์โซนาเลยไม่ได้
จั่ว อืมอมตะเวทเหรอ บนมือมีตัวอะไรมาตอนนี้ ได้ได้ไปนี้
อืม
ต้องเล่นแบบนี้จริงเหรอวะ ไอ้นี่มันเคาน์เตอร์บาร์ เคาน์เตอร์บาร์เคาน์เตอร์บาร์ไม่ใช่มันมีตัวใช้เคาน์เตอร์บาร์แต่สั่งไม่ได้ เชื่อกูสั่งไม่ได้ทั้งหมดเลย ในโซเหลือไหมในโซไม่เหลือแล้ว อ่าแบบนี้ อืมน้ำตาทามิน
อือฮึ
อีกห้าสอง
อือฮึ
ยัดโซ ชั้นหนึ่งจั่วหนึ่ง อือฮึ มีเท่านี้ มีเท่านี้ ก็ไปเท่านี้ สิบสามใส่แหวน
สามสิบสาม
สองลูกครับ
ใช่
มา มาหน้าหัว
อืม
อันเถิด
Stand and draw อืม คอเอลันเจจากนั้นเทคเทนเจโซบาหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่ง แล้วจั่วขึ้นมาเนี่ย ต้องหวังอะไรอย่างนี้จริงๆเนี่ย มาเลยพอ
มีตัวที่ห้า
หมดมือแล้วอ่ะ มันต้องทำอย่างนี้แหละมาเริ่มกันเลย สิบ ยี่สิบเอ็ดใส่แวน เทคสองท็อปแปดล่าง
ที่ไม่ใช่ใช่ไหม
ฮิตมีเทคไหมไม่มีเพราะว่าไม่มีเคาน์เตอร์บัต
ยี่สิบแปด
เอ สิบแปดใส่แวนเทคไปนี้ตีเกสามสูงกว่าปัดห้าพันกลายเป็นยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม ยี่สิบแปด
สแตน เจบูทตียี่สิบเอ็ดใส่แวน
เพอร์เฟกต์อะที่มาดู
ได้เช็ค เซคันเช็คฮิลทิกเกอร์
นี่ได้
ฮิลได้ด้วยโอเคขอบคุณมาก ฮิลหนึ่งดาเมจแล้วฟึดแล้วฟุยแล้วก็ปัดหลังให้ข้าง จากนั้นเทคเป็นการทำงาน ทิ้งมือหนึ่งใบ สแตน แล้วก็ตีเทคใบนี้ เอ่อทำงานปัดห้าพัน แล้วก็ใบนี้ตีปัดอีกห้าพัน
อือฮึ
สาม สี่สิบสามใส่แวน
ปล่อย อีกครั้งไป
ผ่าเทิร์น
จั่ว
อืม
ไม่ค่อยชอบต่อการสักเท่าไหร่ ลงเลยมีเท่านี้มีเท่านี้ หมื่นสาม
มือเน่าอ่ะ
สองพัน
มันไม่มีอะไรเล่นแล้วอ่ะ
มือก็มือเน่าเนี่ยตอนเนี้ย
มันก็จะจบยังไง
สองใบเป็นทิก สองใบเป็นทิกอืมเข้ามาหาออเดอร์ลงดอก
อือฮึ เฮ้ยในกองเหลือกี่ใบเนี่ย
เอาคนลงจำลงดอก แพ้พันนิกเอาเนี่ย
ในกองเหลือกี่ใบเนี่ย
พอมาแล้วหัว
อืม
สกิลแวนเขาหนึ่ง
อือฮึ
ชุบหนึ่งใบจากดอก
อ่าฮะ
อันนี้เบาอันนี้เบาพอพี่
อือฮึ
เทคพีลงสนามเอาออเดอร์จากใบลงดอก
อ่าฮะ
ลง ใบละห้าพันเป็นบวกหมื่น
อืม
ข้างหน้าไม่มีอะไรแวนเติมสี่สามใส่แวน
ไม่ป้องกันเข้ามา
ที่แวนพลังข้าง
อืม
ฮิวพลังข้าง
ฟูได้ด้วย
เป็นหนึ่งนะฝืนหลักเลือด สองขีด
ดาเมจเช็คฮิลทิกเกอร์ฮิลไม่ได้
อือฮึแต่พลังได้
พลังให้แวน เซคันเช็ค พีจีเราไม่สลับกันนะ
หนึ่งหมื่นเติมเป็น
เดี๋ยวเล่นไปแล้ว
ตีแวน
เท่าไหร่
ยี่สิบแปดสามสิบแปดสามสิบแปดสี่หมื่นห้าใส่แวน
สี่หมื่นห้า
ใช่
โอ้โหเฮียกัดแม่งขอห้าพันแน่เลย ไม่ป้องกัน เอื้อตาย
บนมือเวนเนี่ย
เฮียเสียดาย
แล้วไปกันแล้วไอ้ใบท้ายอ่ะไอเนี่ยออเดอร์เนี่ยใบท้าย
อืม
ไปเล่นน้ำแดงดีกว่า
เฮีย ไม่เจอโอเวอร์เลยเมื่อวานเจอเยอะอยู่เลย เอื้อ เรียบร้อยครับจบกันไปเรียบร้อย
ต่อก้า